ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่ากระแสแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับภาพยนตร์ไทยอย่างสัปเหร่อหนังเรื่องใหม่ของจักรวาลไทยบ้าน ผลงานของผู้กำกับต้องเต ทิติศรีนวลที่ขณะนี้เข้าฉายเป็นสัปดาห์ที่สามแล้ว สามารถทำรายได้ทะยานสู่ ห้าร้อย ล้านบาทแล้ว ทำให้ล่าสุดทางเพจสหภาพนิสิตมหาวิทยาลัย มหาสารคาม ไม่พลาดแสดงความยินดีกับต้องเต ศิษย์เก่าคนเก่ง โดยโพสต์ภาพเมื่อครั้งต้องเตชูสามนิ้วขึ้นเวทีร่วมปราศัย รวมพลต้านเผด็จการประกาศจุดยืนขับไล่รัฐบาล ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จัดขึ้นณอาคารแปดเหลี่ยม วิทยาลัยการเมืองการปกครอง มหาวิทยาลัย มหาสารคาม โดยทางเพจสหภาพนิสิต มหาวิทยาลัย มหาสารคาม ระบุแคปชั่นว่า วันนี้ครบรอบ สาม ปี เวทีต้านเผด็จการ ณ ลานแปดเหลี่ยม มมส และขอแสดงความยินดีกับผู้กำกับร้อยล้าน พร้อมกับโพสต์คลิปช่วงที่ต้องเตพูดปราศัยบนเวทีในวันนั้น ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น อยากดูอีกสักรอบเลย ไม่ผิดหวังครับ สุดยอด เยี่ยมเลยค่ะ ติดตามผลงานเขาตลอดครับ นี่คือความคิดเห็นของเด็กที่มองฝ่ายเดียวไปเข้าทางเหยื่อของพวกที่อ้างจะเปลี่ยนประเทศ ส่วนหนังที่เด็กมันทำออกมา คือศิลปะ แนวสะท้อนท้องถิ่น แต่ดันออกมาถูกที่ ถูกจังหวะ ดังนั้นมุมมองการเมืองต่างกัน แต่ศิลปะไม่แบ่งฝ่าย ผมเชียร์ลุง แต่ก็ดูศิลปะที่มันทำคนละเรื่องแยกให้ออก ดูหนังไทย เงินไทยหมุนเวียน คนไทยทำ คนชอบทั้งประเทศ ยิ่งลงคลิปนี้คนยิ่งชอบ ชอบเลย ขอเสียง เอฟ ซี ลุงที่ไปดูหนังมาแล้วหน่อย ว่าจะไปดูเปลี่ยนใจละ รักลุงเหมือนเดิม และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้น ก็แตกต่างกันออกไป บางคนก็ชอบ และบางคนก็ไม่ชอบ อย่างไรก็ตาม สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ